โอ้โห ไปครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีครับไปยังแฟนเพจ Facebook นะครับคุณนายรู้จักยาวครับดีอาร์ทีพี บายคิงผักกางมุ้งครับ ก็มาพบกับผมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากรับชมครับ กับแทรกเตอร์ D50A ครับพี่น้อง ล้มไม้ยางพาราครับรุ่นแรกครับ ตอนนี้ก็ขุดปูนครับตอนนี้ นี่ครับ ต้นใหญ่ครับ สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปสั้นนะพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวจะลงรับชมครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็มาเก็บคลิปยาวครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานครับนายหัวปอนครับหรือว่านายสมปอนต้อยทองนะครับเนี่ยแกกับแทรกเตอร์เองวันนี้พี่น้องโอ้โห โอ้โห เฒ่าแก่รุ่นเองเลยพี่น้อง นี่ครับ ต้นแบบนี้นี่น่าจะเมล็ดนะครับเพราะน่าจะเก็บเมล็ดนะพี่น้องเก็บเมล็ดไม้ยางพาราครับรุ่นแรกๆนะครับ เอามาปลูกนะพี่น้อง เอาเมล็ดมาหยอดนะครับ เมล็ดมาหยอดเป็นแถวพี่น้อง รากมันก็จะแน่นนะพี่น้องดูครับนู่นครับ รากมันแน่น FC เลย บอกเลยว่ารุ่นกันดูเดือดครับแต่ละต้น เพราะว่าโคนมันแบนด้วยพี่น้อง ปลารารุ่นนี้ครับ โอ้ เหมือนจะดับเลยพี่น้องแทรกเตอร์ครับ โอ้ดูว่าความแน่น โอ้ แหม มันมีโจทย์ครับพี่น้องเพราะว่าตอนที่เขาลูกยางมาหยอดนี่พี่น้องรากมันจะลงตรงไปเลยครับ แล้วก็รากมันจะแน่นนะครับ เหมือนเราเอาต้นไม้มาปลูกแบบไม่ได้ย้ายพี่น้อง บอกเลยว่าเหนียวแน่นครับแต่ละต้น อันนี้นะตะปอนเนี่ยแกก็ล้มเองเลยครับวันนี้ ก็กดกลับไปตรงไม้ครับพี่น้อง บอกเลยว่าคลิปแบบนี้หาชมยากแล้ว โอ้โห ยังไม่ดับพี่น้องยังไม่ดับ เกือบดับกลางอากาศเลยพี่น้องเครื่องยนต์ มีโจทย์ครับดูครับรากมันเยอะพี่น้อง แทรกเตอร์นี่สตาร์ทเลยครับ แทรกเตอร์สตาร์ทเหมือนกันแล้ว บอกเลยว่า ไม่มีอีกแล้วพี่น้องสมัย นี้นะครับ มาอย่างนี้ โอ้ สวยครับพี่น้อง สวยงามครับนี่ครับดูโจทย์ครับ จะมีโจทย์พี่น้อง นี่ครับขออนุญาตปลูกแบบเมล็ดนะครับ แต่เมล็ดปลูกในแปลงนะครับ